ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Royal Auto Scope ช่องที่เราจะพาคุณไปสัมผัสรีวิวรถใหม่ล่าสุดแบบเจาะลึกและตื่นเต้นที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัว นักเดินทางไกลและคนรักการผจญภัยนี่คือ Isuzu Buddy รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แบบ เก้า ที่นั่ง เพียงแค่เห็นครั้งแรก Buddy ก็สร้างความประทับใจด้วยรูปลักษณ์ที่ทรงพลังและมั่นใจ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมและไฟ ดี อาร์ แอล ที่เพิ่มความล้ำสมัยกันชนบึกบึนพร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่าง สื่อถึง ดี เอ็น เอ ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางแต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความหรูหราทันสมัยสำหรับการใช้งานในเมือง ด้านข้างเผยให้เห็นสัดส่วนที่ยาวและสง่างาม ตัวถังสูงโปร่งซุ้มล้อขยายพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเสริมบุคลิกที่มั่นใจราวหลังคาและ body cladding บอกชัดว่ารถคันนี้พร้อมสำหรับการผจญภัย ส่วนเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลก็เพิ่มความปราดเปรียวแบบพรีเมียม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ทันสมัยฝากระโปรงหลังแกะสลักอย่างลงตัว และสปอยเลอร์ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสถึงห้องโดยสารที่ผสมผสานความกว้างขวางกับความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ พื้นที่ กว้างขวางจริงๆ กับการจัดวางที่นั่งแบบเก้าที่นั่งเต็มรูปแบบที่ให้ความสบายทุกตำแหน่งแผงคอนโซลหน้าโทนคู่ตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม ผิวสัมผัสนุ่มตัดด้วยโครเมียม และออกแบบให้ดูทันสมัย ตำแหน่งคนขับมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งการขับขี่ การนำทางและประสิทธิภาพน้ำมันแบบคมชัดตรงกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมสั่งงานด้วยเสียง เอ ไอ ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางพรีเมียมสร้างบรรยากาศการเดินทางที่เพลิดเพลินทุกเส้นทาง เบาะแถวที่ สอง ออกแบบให้เลือกได้ทั้งแบบกัปตันซีทอหรือเบาะยาว พร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี-C และช่องแอร์แยกส่วนเบาะแถวที่ สาม กว้างงกว่าที่คาด นั่งได้จริงทั้งผู้ใหญ่และเด็ก และเมื่อไม่ใช้งานสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรืออัตโนมัติ แปด สปีด ขับได้ลื่นไหล ทั้งในเมืองบนถนนไฮเวย์หรือเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนถูกจูนมาให้รองรับแรงกระแทกและคงเสถียรภาพในการขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ประสิทธิภาพน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง ทำให้บัดดี้ไม่ใช่แค่ทรงพลังแต่ยังคุ้มค่ากับครอบครัวหรือผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ และด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานของ Isuzu คุณมั่นใจได้ว่านี่คือ เอส ยู วี ที่จะอยู่กับคุณไปได้อีกหลายปี ด้านความปลอดภัยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางชันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบตรวจจับจุดอับสายตาทุกการเดินทางจึงเต็มไปด้วยความมั่นใจ ฟีเจอร์เทคโนโลยีเสริมความสะดวกสบายมากมาย เช่นระบบกุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทเครื่องชาร์จไร้สายช่องชาร์จหลายตำแหน่ง Wi-Fi Hotspot และหลังคาซันรูฟพาโนรามาที่เปิดมุมมองใหม่ให้ทุกการเดินทาง แต่สิ่งที่ทำให้บัดดี้แตกต่างจริง ๆ ก็คือ ความเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าคุณจะออกทริปกับครอบครัวใหญ่ ขับกับเพื่อนหรือเดินทางเพื่อทำงานบัดดี้ก็พร้อมพาทุกคนไปพร้อมกันอย่างสะดวกสบาย นี่ไม่ใช่แค่ SUV อีกหนึ่งรุ่น แต่คือเพื่อนคู่ใจที่พร้อมทั้งความทนทานความหรูหราเทคโนโลยี และพื้นที่ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ และนี่ก็คือการรีวิวเจาะลึกของ Isuzu Buddy รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Royal Auto Scope ของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในการรีวิวรถรุ่นต่อไปครับ